ละแม่ครู่ขึ้นเรือมาแม่นบ่คะ
ครับ
ขึ้นมาจาก ดอนโพเขาเอิ้นดอนโพเนาะค่ะ
เดินโอ้ครับ
ค่ะมาขึ้นละไปไหว้ศาลปู่อือลือเนาะค่ะ แม่ครู่ก็เลยบอกว่าแม่ครู่ไปเสี่ยงตัวนี้มาแล้ว
ครับ
ได้ตัวนี้ถ้าปู่อือลือให้ลูกตัวนี้จริงๆให้ลูกเขย่าเซียมซี่ได้ตัวเก่า
ครับ ครับ
แต่ ถ้ามื้อนี้ลูกมา ได้ด้วยความดี
ครับ
งามนี่ก็ ให้ลูกเขย่าได้ใบที่ดีที่สุด
ครับ
แม่ครู่เขย่าได้เบอร์หนึ่ง
อืม
เบอร์หนึ่งนี่เกี่ยวกับเรื่องเซียมซี่
ครับ
ละค่ะแม่ครู่จะเฮ็ดไปอีกเนี่ย ขอให้เป็นตัวเลขที่แม่ครู่ได้เสี่ยงมาแล้ว
ครับ
ได้85ค่ะ
185
ค่ะมันก็เลยเป็น 185ค่ะ
แต่ว่าท่านเอาลง
185
เป็น3ครั้ง
งวดวันที่1ตุลาคม2565นะครับ
ค่ะ
แม่ครูได้มาจากปู่อือลือ185 2ตัว85ตัดออด
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ได้85มามันเป็นอีหยังที่แบบมันบ่น่าเชื่อเพราะว่ามันจะมาส้นกันได้3ครั้งบุญไหมคะ
<laughs> ครับ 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 อืม
แต่แม่ครู่เชื่อมันเวลาแม่ครู่ไปปู่อือลือนะ
ครับ
ไม่ได้2ตัวบนล่างแม่ครูก็ได้3ตัวทุกครั้ง
ครับ
ค่ะได้3ตัวทุกเทื่อค่ะนี่แหละค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือเลขของปู่ดำเนาะ เพิ่นจะวง3ตัวให้เนาะค่ะก็คือ295 เนาะค่ะส่วน35นี่จะมาจังสี่เด้อค่ะจะมาจังสี่35เป็นคู่ของเขา
ครับ ครับ ครับ
แต่เห็นที่เป็นขีดขีดนี่คือเป็นขีดเอาแบบนี้เด้อค่ะ บ่ได้ขีดคือเก่าเด้อค่ะ FC ปกติเพิ่นจะขีดขึ้นมาจังสี่เนาะ
ครับแมนครับ
แต่งวดนี้ไม่ขีดนะคะเพิ่นขีดตรงมาจังสี่เลย
ครับ ครับ
ค่ะขีดตรงจังสี่ละ2ตัวเพิ่นให้มาจังสี่
ครับ
ค่ะ
3 กับ2ไม่มาด้วยกัน
ไหม ค่ะ3กับ2บ่มานำกัน
ครับผม
ประมาณนี้เนาะแต่ให้รู้ว่า
ครับ
เลขปู่ดำขึ้น1แต้มลด1แต้มเหมือนเดิมนะคะ จังหวัดที่แล้วเด่นที่1ลดจะเป็น
ครับ
0ค่ะ
ครับผม
นี่แหละค่ะ
แต่บากะทั้งนี้ทั้งนั้นกะเดี๋ยวจังไหนกะ ปูมันคือสิไม่ย้ำอีกอยู่ดอกนะครับแม่ครู่เนาะ
ย้ำอีกค่ะย้ำ
บ้านพระครับ
ครับแล้วก็เลข2ตัวก็ล่อวันพระหนา
ครับ
แมนค่ะสินใหญ่
ครับจะได้เลขจับคู่2ตัวมานะครับงวดซึ่งงวดที่แล้วเลขจับคู่2ตัวเนี่ย75ถูกเต็มเต็ม
ค่ะ ค่ะ
ครับ75ถูกเต็มเต็ม
คนมีโชคก็ได้เนาะค่ะ75ค่ะ
ได้อยู่ครับได้เลขมา
ได้เลขมากค่ะแต่ว่าได้ซื้อ
แล้วก็ที่แม่ครูไปปู่อือลือนะครับแม่ครูได้85มา
ค่ะถ้าลด1แต้มใช่เลยค่ะ
ครับ
อ๋อก็
ถ้าลด1แต้มแมนเลยได้ค่ะนี่
ครับ
ค่ะ
เอาไปชัดเจนนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอากับแม่ครูมีอย่างเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ค่ะกะคือวันพานากับแห่คนมีโชคนี่แหละค่ะไปเอาให้ FC เด้อค่ะ
ครับผมเอาอย่าได้มาตัวสั่น
<laughs> ค่ะ
เอา